สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวนไผ่มีสุขมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อยากจะพาทุกๆคนนะคะ ไปเลี้ยงหอยขมกันค่ะ หลังจากที่น้ำท่วมสวนไผ่มีสุข สี่รอบ ทำให้เราต้องคิดค่ะ เพราะว่าปลาที่เลี้ยงไว้ก็ไปหมด กบก็ไปหมด ตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็คือหอย เราก็เลยมาปรับปรุงค่ะ ขนไม้ไผ่มาใส่ใน ในบ่อที่เคยเลี้ยงกบ เลี้ยงปลา ตอนนี้นะคะ เราจะปรับพื้นที่ให้ใช้สำหรับเลี้ยงหอย ตอนนี้นะคะ หอยที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ก็จะมีหอยขมกับหอยเชอรี่ ตอนนี้ก็มีลูกเล็กๆ ที่กำลังเจริญเติบโต การเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะเลี้ยงหอยนะคะ เราก็ต้องเตรียมอาหารสำหรับหอย เราจะใช้วิธีการเลี้ยงแบบธรรมชาติ เราเอาต้นชายาที่เราเพาะชำไว้ มาปลูกรอบๆ เพราะว่าเราจะให้หอยของเรากินอาหารแบบธรรมชาติค่ะ ส่วนกล้วยมีอยู่แล้วที่สวน เราจะตัดใบกล้วยใส่ลงไปในบ่อ เพราะว่าหอยชอบกินใบไม้ เศษใบไม้ เราก็จะตัดใบกล้วยใส่ลงไปให้หอยกิน ตอนนี้ หอยก็ หอยตามธรรมชาตินะคะ มันก็มีอยู่พอสมควร หลังจากที่เราเตรียมพื้นที่สำหรับการเลี้ยงหอย เราก็จะซื้อแม่พันธุ์หอยมาใส่เพิ่ม ให้มีจำนวนมากขึ้น ก็ทุกอย่างนะคะ มันต้องมีการปรับ เราต้องปรับเข้ากับธรรมชาติ อย่าฝืนธรรมชาติค่ะ เพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาติ เราต้องปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ ให้เป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติ ตอนนี้ ฝนเริ่มตกแล้ว ต้อง กลับบ้านก่อนค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สวนไผ่มีสุขด้วยนะคะ